สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PREMIERE POND นะครับผมเราอยู่กันในเกม Plant VS Zombie 2 นะครับผมเป็น part ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับผม เอ้ยไม่ สิบเจ็ด ก็ สิบแปดเนี่ยนะฮะ ถ้าจำ part ผิดขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้เราลุยกันมา สี่ chapter นะครับผมเข้า chapter ที่ ห้า ก็คือ chapter Lost City หรือนครที่หายสาบสูญนะครับ ด่านนี้เยอะเหมือนกันนะ สามสิบสอง ด่านก็น่าจะ part พอๆกับ Frostbite Cave นะฮะ เหมือนเขาบอกประมาณว่าเป็นเมืองแห่งแห่งทองที่หายสาบสูญนะครับผม เน้นเขาเรียกว่าปลูกปลูกพืชเขาเรียกว่าสายดอกทานตะวันในการต่อสู้กับซอมบี้นะฮะ แล้วก็จะมี special ซันต่างๆอะไรเงี้ย มาลุยกันเลยดีกว่าครับ ไม่รอช้า โอ้ด่านก็เป็นแบบ คล้ายๆเหมือนแบบพวกเมืองเก่าๆเมืองที่แบบหายสาบสูญไปแล้วเราไปค้นเจออะไรนะฮะ โอ้ยินดีต้อนรับสู่ป่านะ น่าจะแปลเป็นยินดีต้อนรับสู่การผจญภัยอะไรประมาณนี้มากกว่า ขออ่านก่อนนะฮะ ก็คือก็คือเหมือนแบบพวกเราข้ามเวลามาก็มาเจอแบบนครที่มันหายสาบสูญนะฮะ เจอเมืองที่มันหายไป ไอ้นี่ก็ตามหาแต่ทาโก้ไอเวนจัดการซอมบี้ก่อน ตามหามาสี่ที่แล้วเนี่ย ทาโก้เนี่ย มา อันนี้เป็นดอกทานตะวัน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะ น่าใช้เป็น Pea Shooter ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ เหลือตัว Heavy Damage ไปเลย ถ้าตัวเนี้ยจริงๆอ่ะ Damage หนัก หนักนะฮะ เอาตัวนี้ไปแล้วกัน เปลี่ยนมาเป็น Cabbage บ้างเนาะ แล้วก็เอา Pea Shooter ไฟมาฮะ เน้นสายไฟหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เอาประมาณนี้แหละ แล้วก็เอาสายป้องกันไป เอาโล่ เอาน้ำแข็ง อ่า Cherry Bomb เอ๊ะ ผมเปลี่ยนเดี๋ยวเอาเน้นสายฟ้าดีกว่า เล่นเป็นสายสายฟ้าดีกว่า part ที่แล้วเล่นสายสายแบบสาย fire ไปแล้วเล่นสายฟ้าบ้าง มา ลองดูฮะ นี่ปลูก ปลูก อ่า ดอกทานตะวัน ด่าน ด่านนี้ก็คือมันจะค่อนข้างผลิตดอกทานตะวันเยอะ แต่ผมว่าซอมบี้ก็น่าจะเยอะ น่าจะตามนั้นน่ะ มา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  ช็อตไปครับช็อตไป แต่ดีอยู่ฮะ เห็นไหมฮะซอมบี้มันก็มาไวเหมือนกันนะฮะไม่ได้มาช้านะ แป๊บเดียวก็เนี่ยมาเยอะอยู่ ใส่ไปก่อน มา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  ช็อตไปครับช็อตไปโอเค เมืองที่หายสาบสูญอย่างนั้นเหรอ เหมือนหนังเรื่องนี้ฮะอะไรวะ จูแมนจี้หรืออะไรปะ มันที่มันไปผจญภัยอะ แต่ด่านนี้ไม่ยาวนะฮะด่านนี้ สั้นอยู่ มาผลิตดอกทานตะวันมาลูกมา มามามานี่เจอ พ่อมดพ่อมดหน่อยเป็นไงเสกฮะ นี่พ่อมดใส่อันติเสกไปเสกไปเจอพ่อมดเสก เสกไปฮะเจอพ่อมดมา เสกไปครับ เสกให้หมดเสกให้หมด เอาสิ เจอเจอสายเสกหน่อยเป็นไงตัวนี้ผมซื้อมานะฮะ เสกไปเสกไป เรียบร้อยครับผ่านด่าน ได้พืชตัวใหม่มาฮะเปิดประเดิมก็ได้พืชตัวใหม่มาเลยมาประจำประจำ chapter นี้ครับ ไหนดูซิชื่อว่าอะไร อ่า quest complete ด้วยนะครับ มา ชื่อว่า Red Stinger นะฮะโอเคเดี๋ยว ขอรับรางวัลก่อน เปิดมา ได้ Red Stinger มาโอเคพอดีเลยฮะอัพได้พอดีด้วยเต็มสิบพอดีเป๊ะ Red Stinger โอเคมา เดี๋ยวใช้ด่านต่อไปเลย ปึ๊บ เหมือนจะสอนวิธีใช้ Red Stinger นะฮะบังคับให้ใช้ด้วยนะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้นะเอา ด่านแรกๆยังไม่ใช้หรอกฮะ ชีวิตฮาเซลนะครับผมก็คือเปลี่ยนซอมบี้เป็นเห็ดอะไรเงี้ย มาลุย ปึ๊บ ปลูกก่อนเลยปลูกพืชก่อนเลย ร้อยห้าสิบก็แอบเยอะอยู่นะฮะใช้ดอกทานตะวันเยอะอยู่นะ แต่ได้อยู่ครับ เพราะว่าด่านด่านนี้มันทำมาเพื่อ support ตัวโค้ดสูงๆจริงๆ เหมือนเหมือนให้ดูว่าไอตัวเนี้ยพอใกล้ใกล้ซอมบี้อ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะไม่ตีอ่ะเนี่ย มันจะกลายเป็นแบบป้องกันแทนอ่ะ มามามาแต่ไม่ได้มีปัญหาหรอกฮะ นี่เจอพ่อมดเสกไปหน่อยฮะ เล่นแบบสนุกสนุกเลยฮะด่านนี้ มามามา เนี่ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสายป้องกันฮะ พออยู่พออยู่ใกล้ซอมบี้ มาครับ ลุยลุยลุย ไหนขอดู ulti หน่อยสิลูก ulti เป็นยังไงวะ อ๋อ ยิงแสงเลเซอร์ โอเค ดีครับ ดีดี ช็อตไปฮะ ช็อตไป ช็อตไปเลย Final wave แล้วฮะแป๊บเดียวเอง ไวมาก เสกให้หมดฮะ เสกไป เสกฮะ เสกซอมบี้หมดอะเอาดิ นี่ เรียบร้อยครับ ชนะละ ไวมาก แป๊บเดียวเอง มาครับ ด่านต่อไป ลุย next level และเนื้อเรื่องเยอะอีกแล้วเราก็แปลไม่ออก ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ มา อืม ด่านนี้ให้ใช้พืชที่เขาให้มา อ๋อไอตัวตัวนี้ อ่า มันชื่ออะไรวะ มันมันเป็นฝรั่งอ่ะ ยัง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 ไม่ใช้ยังไม่ใช้ ตีไปก่อนนะ ปุ๊บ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  เออ ยังไม่ได้อัพเลยนี่หว่า นี่สายลาวานะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าแบบระเบิดนี่ระเบิด มามามาเข้ามาเหอะ ปึ๊บ ด้านล่าง ระเบิดเผาไปฮะ ไอตัวหัวนี้ก็มาหัวเหล็ก ระเบิดไประเบิดไป เผาไปครับ กลายเป็นลาวาเผาไป ด้านล่างมาก่อนดีกว่า ด้านล่างกับด้านบน มาเผาไป เผาไปครับ เผาไปครับ เผาไป ให้เลสให้เลสสติงตีไป ตีไป เหมือนดอกลิลลี่มากกว่าเนาะ เผา เผา นี่ เผา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านบน ด้านบน อย่า อย่าเด้อ อย่าเด้อ เผาไปฮะ เผาไป เผาให้หมด เผาให้หมด อย่าให้เหลือ ใส่ครบ ใส่ครบครับ มา ขอสักหนึ่งดอก อันติ ยิงบีม ปุ๊บปับ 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 เรียบร้อยครับ เผาครับ ระเบิด นี่แน่ ระเบิด อีกหนึ่งดอก นี่แน่ ไป ไป มา มา เข้ามา ยิงครับ ยิง ยิงเข้าไป เผาหน่อยด้านบน ซอมบี้เยอะเหรอ ซอมบี้เยอะเหรอ เผาสักหน่อยครับ หัวเหล็ก ไอหัวเหล็ก เผาไปครับ เผาไป จัดลำแสงสักหน่อยฮะ ยิงไปครับ ยิงไป ยิงไป อู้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  โอ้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 เอานี่ ใส่ ใส่ไปก่อน โอ้โอ้โอ้ อันติ โอ้โห อันติมาอีกแล้ว อันติมาอีกแล้วเว้ย ใส่ไปครับ โอ้โห โอ้โห อันติมาไม่พัก ยิงลำแสงกันไม่พักนะฮะ มา Final Wave ด้านบนยิงสิ มา มา เข้ามา เข้ามา เผาทิ้งหมดฮะ เผาทิ้งหมด มาเลย มา หัวเหล็ก ยิงไป ยิงไป รอ รอดูนะฮะ โอเค ตรงนี้เผา เผาทิ้งไป เผาทิ้งไป เรียบร้อยครับ ชนะครับ สบายสบายครับ จึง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  เรียบร้อย ด่านสาม จัดด่านต่อไปเลยฮะ เอาอีกแล้ว มีคุยกันอีกแล้ว ปึ๊บ เอ้ย มีซอมบี้ตัวขุดมาว่ะ เดี๋ยวก่อน เอา เดี๋ยวนั้นมีตัวขุดมาต้องเน้นไฟฟ้าช็อตแล้วล่ะ ถูกแล้วฮะ อ่ะ อัปเกรดให้หน่อยละกัน อืม เพิ่มเกราะเพิ่ม damage โอเคฮะ แต่เน้นสายฟ้าช็อต เอานี่มาใช้กัน ผีน้อย มา เน้นปลูกตรงนี้ก่อนฮะ ปลูกเอาต่อทานตะวันก่อน มา ปลูกเอาต่อทานตะวันก่อนนะฮะ ปลูกด้านหลังไว้ก่อน นี่นี่ไอตัวไอตัวนี้มันความสามารถมันคือมันสามารถขุดนะฮะ คือเรียกว่าโยกโยกย้ายไปได้นะฮะ โยกย้ายพืชได้ แล้วก็โจมตีด้านหน้าก็ไม่เข้าด้วยนะฮะ ซึ่งกวนนะ เฮ้ย อย่า เอาซิ เอาสักหน่อย อย่า อย่าเข้ามา เอาตรงนี้ออกไปก่อน ผมไม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ช็อต ช็อต โอเค ไล่ช็อตไปก่อน เสกซิ เสกโชะ เสกโชะครับ เสกโชะมา อยู่ละ สักหน่อย ตีไป ผีน้อย ผีน้อยตีไปลูก ช็อตไปฮะ ช็อตไป มาเถอะ มาเถอะ มา ตั้งโล่กัน ช็อต เฉียบ ผีน้อย เสกโชะ ไม่ใช่ผีน้อย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นี่ เสกโชะซะหน่อย ขุดเหรอ นายขุด นายขุดพืชเราเหรอ นาย นายอยู่นิ่งๆ นายอยู่นิ่งๆ ช็อตไปฮะ ช็อตไป ช็อตไป มา ผีน้อยจัดการ เสกโชะ ไป เสก เสกให้หมด ฉันจะเสกนาย เสกนายซะเรียบร้อย โห ตัว ตัวเสกนี่โกงมากเลยอ่ะ แต่ก็ตาม เรียกว่าตาม ตามราคา เรียบร้อยครับ หนึ่งร้อยบาทได้ อะไร สเตลล่า เอนดูเรียนนะฮะ โลดูเรียน โลทุเรียน โอเค ปึ๊บ ด่านต่อไปเลยเว้ย ด่านบอสย่อยปะเนี่ย เอ้ย พืชตัวนี้ ตัวนี้ก็ดีอยู่นะฮะ มา ตบจากด้านบนนะฮะ เด้ง เด้งไปโดนซอมบี้ตัวข้างๆด้วย เดี๋ยวดูนะฮะ เดี๋ยวดู ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ปึ๊บ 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 ดี มามามาเด้งไปลูกเด้งไป เด้งไป ปึ๊บ นี่ไว้ตรงนี้ ดีครับดีครับ เด้งไปครับ โพ โชชะโชชะ นี่ไว้ด้านบนก่อน เนี่ยตัวนี้โจมตีได้แค่บนหัวนั้นนะฮะโจมตี ไอ้จาก ตรงๆไม่ได้ โบ๊ะบะ โบ๊ะโบ๊ะ ผมเอาโล่ไปวางมันก็ขุดขุดโล่ผมไปด้านหลังอ่ะ มันมันมันไม่ได้ไง กวนตีนตัวเนี้ยเหรอก่อน เห็นไหมฮะโจมตีไม่เข้ามันมันเอามันเอาพลั่วกัน นี่วางไว้ก่อนเลย จัดอันตีสักหนึ่งดอกสิลูก นี่เอาให้หัวแตกเอาให้หัวทิ่ม มามาเข้ามาเข้ามา เอาโล่กันไว้ก่อนได้ไม่มีปัญหา บึ้มไหม รู้สึกรู้สึก พ่อยังไม่มาพ่อยังไม่มา ไว้ด้านล่างตรงนี้ก่อนโอเค เด้งไปลูก ดีเด้งไปเด้งไปไล่ไล่เด้งไป ดีครับดีครับเด้งไปลูก โชชะโชชะ บุบบับบุบบับครับดีครับนี่ไว้ด้านบนหน่อย มา final wave ละ เด้งไปลูก โบบะโบบะ ดอกที่สอง ยังไงดอกที่สาม เก็บหมดครับเก็บเรียบ เฉียบ เรียบร้อยครับด่านห้าผ่านแบบชิวๆครับง่ายๆสบายๆ Quest complete ด้วยฮะโอเค ขอรับนี่ฮะรับ quest ก่อนนะฮะ ได้เพชรมาสองหน่วยโอเคมีภารกิจมาเพิ่มใช่ไหมเนี่ย อ่าใช่โอเค ต่อไปเลยครับ ด่านต่อไป มีตัวขุดมาอีกแล้วเว้ย อ่าบังคับให้เราใช้นะฮะ ปึ๊บ น้ำแข็งโล่ ไม่น่าใช้ได้ มี มีพ่อนักขุดมาเอา ผีน้อยมาแทน นี่ผลิตทานตะวันตรงนี้ไปก่อน ไล่ไปเลยก็ได้นะไม่ไม่ได้ห่วงครับเพราะว่าหลังๆก็ ไม่ค่อยอยู่ละด่านนี้มัน จัดดอกทานตะวันได้ฮะจริงๆไม่ต้อง พกทานตะวันมาก็ได้ฮะ มา สายเสกเสกโชะมาตรงนี้ก่อน โอเค มา วางไว้ตรงนี้ โอเค มา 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 เข้ามา เข้ามา มาครับ เข้ามา ปึ๊บ อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน ยิงไป ยิงไป เรียบร้อย มา เสกโชะมา มาเลยครับ มาเลยครับ มีตัวเสกโชว์แล้วทุกอย่างดูง่ายดายไปหมดเลยนะฮะ ด่านไวมาก คุ้ม คุ้มค่ามากครับที่ซื้อมา สุดยอดดีเลย เยี่ยมเลย เป็นตัวที่คุ้มค่ามากฮะ นี่มา เสกไป เสกไปจ้า ไม่ได้ใช้ ใช้พืชประจำ chapter เลยจ้า ยิงไปฮะ ช็อตไป เสกโชะ เสกโชะ นี่ เสกโชะ เสกโชะอีกหนึ่งดอก เรียบร้อย อ่า ได้พืชตัวใหม่มาอีกแล้วฮะ ตึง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  quest complete ด้วย ไหนดูซิ ชื่อ A K E E โห ชื่ออ่านออกยากเลยเว้ย รับ รับรางวัลก่อนแล้วกัน อ่านออกยากเลย รับมาก่อนนะ มารับมาก่อน โอเค อัคคีเหรอ โอ้ชื่ออ่านออกยากอะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ฮันแน่ มีซอมบี้ตัวล่มมาด้วย ไอ้พวก ไอ้พวกนี้นี่เน้น เน้นมีทั้งป้องกันด้านหน้าด้านหลังอะ เดี๋ยวก่อน ไม่ค่อยได้ใช้ฮะ เอา Cherry Bomb มาดีกว่า มา ลุย มา มาฮะ มา มา ปึ๊บ โอเค มา ผลิตมา I'm coming ครับ มา ไล่ช็อตไปครับ มา พ่อมด ไล่ไปครับ ไล่ไป ดี มา ช็อตไปครับ ช็อตไป ช็อตไป มาเจอสายฟ้าหน่อยช็อตไป มาพ่อมดอยู่ด้านบนลูกโอเคดี เสกโชะเป็นไงเสกโชะ เสกซอมบี้ให้กลายเป็นเห็ดนะฮะเสกโชะ มาด้านบนแอบอึดเหรอแอบอึดเหรอ อยู่นิ่งๆไปอืมไม่ทันนะ ดีดี ช็อตไปครับ มาเสกโชะ ขุดไปขุดไปด้านหลังขุดไป ช็อตครับอุ้ยอืมมันกินพืชเราเกลี้ยงเลยเว้ยเดี๋ยว ช็อตไปช็อตไป ไล่ช็อตไปครับไล่ช็อตไป เรียบร้อย ช็อตหมดอะช็อตหมดอะไม่กลัวหรอกช็อตหมดอะ มาเตรียมเสกโชะ สองสามสี่เสกโชะ เรียบร้อยครับชนะครับ โอ้ชนะไวมากอะ ง่ายมากเลยอะชนะง่ายมากเลยอะโหตัวเสกดีมากเลยอะคุ้มว่ะ มาอีกด่านหนึ่งแล้วกันฮะ เฮ้ย ห้ามให้ซอมบี้เข้ามาในนี้ว่ะ แต่เข้ามาไม่ได้อยู่แล้วอ้าวชิบหาย บังคับเว้ย ไม่ไม่ให้ไอตัวนี้มาด้วยฮะ ผลิต ผลิตทานตะวันไม่เป็นไรฮะผลิตจากตรงนี้ก็ได้ เราอ่ะมันเปรี้ยวอยู่แล้ว ปลูกไปก่อนฮะเพราะว่าต้องต้องต้องใช้ นะฮะด้านบนโอเค ตรงนี้ ปลูกไปก่อนเดี๋ยวขุดขุดออกได้ฮะ เพราะว่าต้องใช้ดอกดอกดอกทานตะวันนะฮะ อ่าเดี๋ยวนะ มาโอเค ปึ๊บ เอาตายแล้วสลับกันนี่หว่า นี้ยิงตรงนี้ไปก่อน ตัวนี้ไว้ด้านหลัง ยิงไปยิงไป มา ได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ อันนี้สลับไว้ด้านหลังก็ได้มา ปึ๊บโอเค เริ่มเริ่มเริ่มอยู่ตัวแล้วฮะมา มามาเริ่มอยู่ตัวแล้ว อย่าเข้ามาเน่ไม่ทัน ยิงไหมครับไล่ยิงไปไล่ยิงไป อันนี้ไว้บนนี้ เฮ้ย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  อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามามา Final Wave ยังอ่ะโอเค สักสัก สักดอกเอาให้เอาให้หมดก่อนไอไอตัวล่มเนี่ยเดี๋ยวว่ากัน มา อันนี้ยิงตรงนี้โอเค มันก็หมดแล้วครับชนะแน่นอน ยิงไปยิงไปอัดไปยิง เรียบร้อยครับหัวแตกครับชนะครับ เฉียบได้กาชามาเฉียบ เปิดซิได้อะไร ได้โลกทุเรียนมากับเลสติงเกอร์นะฮะ เรียบร้อยครับ สุดยอด แอบเล่นง่ายอยู่นะด่านเนี้ยไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ผมว่าน่าจะไปยาก ด่านหลังๆแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันเนี้ย โอเคครับยังไงฝากกดติดตามด้วยครับผมยังไง part นี้ผมขอจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมยังไงฝากกดติดตามด้วยสำหรับช่อง PREMIERE POND นะครับผมทั้ง YouTube และ TikTok ใช้ชื่อช่องเดียวกันเลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผมวัยรุ่นโอเค